ร้านอาหารริมทาง เมิน ร่วมดิจิทัลวอลเล็ต โอด ยอดร้านอาหารร่วงเหลือเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข่าวฮิตสังคมออนไลน์ โดยร้านมาร์ยอง
ร้านมาร์ยองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ไฟฟ้า เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันทั้งในบ้านและโรงงานอุตสาหกรรม เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำ จำหน่ายเตาแก๊สและเครื่องครัวครบวงจร เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีแกดเจ็ตเครื่องเสียงและลำโพง เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าราคาถูกแบบครบวงจร ในเขตระยองพัทยาชลบุรี ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
นายกสมาคมร้านอาหารไทยและสตรีทฟู้ด นางสาวประภัสสร รังสิโรจน์นะครับ เปิดเผยว่า จากการตรวจสอบกับสมาชิกและผู้ประกอบการด้านอาหารนะครับ ไม่ค่อยมีรายใดอยากได้หรือสนใจเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตหมื่นบาทเลย พิจารณากันในด้านข้อกำหนดการใช้และประโยชน์ที่ผู้ประกอบการจะได้รับนั้นไม่ได้ชัดเจนไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วงบประมาณที่ใช้กับโครงการนี้ตกไปอยู่ที่รายใด เงื่อนไขนั้นไม่ได้กระจายเหมือนการใช้เงินสดกระจายไปทั่วถึงกว่า อีกทั้งขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าโครงการเงินดิจิทัลนั้นจะเริ่มได้ใช้กันจริงๆเมื่อใด ตรงกันข้ามกับผู้ประกอบการนั้นอยากเห็นการเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ซบเซากำลังซื้อวูบลงอย่างหนักและเร่งแก้ปัจจัยหรืออุปสรรครุมเร้าการประกอบธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่ทยอยเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงานค่าน้ำประปาเริ่มขยับขึ้นราคากันแล้ว ตรึงค่าไฟอาจจะคุ้มได้แค่ระยะสั้น รวมถึงการปรับขึ้นของราคาสินค้า เดือนกรกฎาคมนี้มีหลายสินค้าแจ้งปรับราคาแล้ว ล่าสุดผู้ค้าส่งแจ้งขอปรับราคาน้ำดื่มบรรจุขวดยี่ห้อดังและข้าวสาร ซึ่งวันนี้ผู้ประกอบการรู้สึกว่าบรรยากาศอึมครึมมากไม่รู้ว่ากำลังซื้อที่หายไปเพราะคนประหยัดไม่อยากใช้จ่าย ด้วยมีกังวลต่อรายได้ในอนาคตและแบกภาระค่าใช้จ่ายสูงหรือไม่ หรือเพราะคนไม่มีเงินจริงๆ เมื่อก่อนพอมีเทศกาลและวันหยุดต่อเนื่องหลายวัน ครอบครัวไทยก็จะพากันออกมาทานข้าวนอกบ้าน หรือสังสรรค์กัน ต่อมื้อสั่งอาหารไม่น้อยกว่า ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาท แต่วันนี้แต่ละโต๊ะนั้นคุมเมนูที่สั่งและดูแล้วไม่เกิน สี่ถึงห้าร้อย บาท ก็กังวลว่าหากปล่อยให้เป็นอย่างนี้จะเป็นโดมิโนต่อธุรกิจ โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายเล็กๆนั้นขาดเงินทุนหมุนเวียน ขณะเดียวกันก็ควรเรื่องทุนต่างชาติด้วย เพราะทุนจีนนั้นเข้ามาซื้อกิจการทั้งแบบร่วมทุน แบบเช่าหรือนำสินค้าเข้าในราคาต่ำมาตีตลาด ต้องถามว่านายทุนนอกจากเข้าครองกิจการในหลายแหล่งในวันนี้ ต้นเหตุเกิดจากที่ใดแน่ ถึงเวลาควรกำหนดโซนเฉพาะที่อนุญาตให้ต่างชาติมาลงทุนได้แล้ว เป็นเรื่องที่ประกอบการไทยเสนอมาตลอด แต่เหมือนไม่มีการรับฟังจากภาครัฐ นางประภัสสรกล่าว และอยากให้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเร่งหาทางแก้ไข ดูในรายละเอียดถึงสาเหตุแท้จริงอยู่ที่ใดแน่ ปรับแก้ในส่วนนั้นเหมือนการหาหมอเฉพาะโรคลงมา จะได้รู้ว่าสาเหตุการป่วยนั้นรักษาได้ตรงจุดและจ่ายยาอย่างไร ให้หายสนิทไม่ใช่เป็นแค่หมอรักษาแบบเหมารวม ให้แค่สเตียรอยด์เป็นวันๆ อันนี้ก็เป็นอีกมุมมองด้านหนึ่งที่ทางมายองเอามานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์และก็แชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ